สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในพระไตรปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบทจิตตวรรคได้อธิบายลักษณะของใจไว้ว่าใจของคนเรานั้นมีธรรมชาติกวัดแกว่งดิ้นรนรักษายากห้ามยากไม่สามารถตั้งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้นานและมักตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่และเพราะใจของมนุษย์มีปกติไม่หยุดนิ่งซัดส่ายไปในเรื่องราวต่างๆดังนั้นเมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรมฝึกใจให้หยุดนิ่งก็ไม่ง่ายสำหรับใครหลายๆคนเลยนะคะจำเป็นจะต้องมีหลักให้ใจเกาะเป็นที่เป็นทางแน่นอนซะก่อนใจจึงจะยอมสงบได้ซึ่งเรานิยมเรียกหลักที่ไว้ให้ใจเกาะว่าฐานที่ตั้งของใจหรือทางเดินของใจ ในเรื่องนี้ครูไม่ใหญ่ได้อธิบายรายละเอียดไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
หลักวิชาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านได้อบรมสั่งสอนมาว่า ทางเดินของใจนั้นมีทั้งหมด7ฐาน ฐานที่1อยู่ที่ปากช่องจมูกหญิงข้างซ้ายชายข้างขวา ฐานที่2อยู่ที่เพลาตาตรงตำแหน่งที่น้ำตาไหล ท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่3อยู่กลางกักศีรษะในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่4อยู่ที่เพดานปากช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่5อยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่6อยู่ในกลางท้องระดับเดียวกับสะดือของเรา สมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2เส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท ตรงจุดตัดที่เล็กเท่ากับปลายเข็มนั่นคือฐานที่6ฐานที่7จะอยู่เหนือฐานที่6ขึ้นมา2นิ้วมือโดยสมมุติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกันแล้วนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองสูงขึ้นมา2นิ้วมือตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นที่ตั้งของใจเราอย่างแท้จริง จากฐานที่1ถึงฐานที่6เป็นทางเดินของใจ แต่ฐานที่ตั้งของใจที่แท้จริงคือฐานที่7เราจะต้องเอาใจมาหยุดนิ่งที่ฐานที่7ให้ได้ตลอดเวลา เราจะเห็นฐานที่7ได้ชัดเจนก็ต่อเมื่อใจหยุดสนิทถูกส่วนสมบูรณ์ 100%
คุณผู้ชมคะ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นั้นเปรียบเสมือนจุดสมดุลของใจ เป็นที่รวมแห่งความสุข ความสมปรารถนาในทุกสิ่ง และยังเป็นที่สถิตของผู้รู้ภายในคือพระธรรมกาย อันเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นเราพึงหมั่นน้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ให้ได้ตลอดเวลาในทุกภารกิจของชีวิต เมื่อเราฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ถูกส่วน เราก็จะสมหวังเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้อย่างเป็นอัศจรรย์ และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้น ถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูแม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่า ใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ